ทาง
ตอนนี้นะคะ
ค่ะทางบ้านเป็นยังไงบ้างคะออนค่ะ
ทางซูมนะคะ ชลิตากลับเข้ามาได้แล้วค่ะ
สลิตาค่ะสลิตาน้องบีเชิญบีได้เลยค่ะ
ค่ะขอเริ่มต้นใหม่นะคะเมื่อกี้มีบากเข้าค่ะไม่ทราบว่าหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่มีก็พูดไปเรื่อยๆ
พูดคนเดียวเลยใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะวิบากหมดค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะจะเป็นธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อบีสาริตาค่ะนามสกุลบัวแก้วชื่อทางธรรมสายน้ำศีลกล้าจนที่ท่านอาจารย์เมตตาให้ อายุ 52 ปีค่ะเป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญ 7 ค่ะเข้ามาค่ายวิถีธรรมตั้งแต่ปี 2558 ค่ะจะขออนุญาตพี่น้องค่ะมาสอบจบอริยปัญญาตรีหลักสูตร 7 ปีค่ะ สมัยก่อนนะคะที่ถ้าเทียบระหว่าง ก่อนที่จะเข้ามาสู่ค่ายวิถีธรรมจนถึงณปัจจุบันเนี่ยค่ะสมัยก่อนบีเป็นคนถ้าทางกายเป็นคนที่ขี้โรคค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไมเกรนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนขี้โรคมาตลอดอย่างเงี้ย ออดแอดออดแอดอย่างเงี้ยทีนี้ก็อาศัยการกินยาค่ะ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเป็นโรคท้องผูกค่ะทานยานี่คือเป็นกำๆเลยค่ะ ประมาณ 20-30 เม็ดน่ะต่อคืนเลยค่ะยาระบายอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ยจนปงท้ายที่สุดก็ปงแล้วค่ะก็ คือก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็พอตอนหลังเนี่ยมาเจอ Google ค่ะมาเจอ Google เพราะว่าเจออยากจะทราบอะค่ะว่าการดูแลตัวเองโดยที่ว่าไม่ต้องพึ่งยาเลยเนี่ยทำยังไงก็มาได้ Google บอกว่า แพทย์วิถีธรรมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ ใบย่านางค่ะบีก็เลยไปหาใบย่านางที่อยู่ที่นู่นก็ค่อนข้างหายากแต่ว่าก็มีพวกพี่น้องคนลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านปลูกใบย่านางกันเยอะแต่ว่าท่านเอามาต้มอะไรเงี้ยบีก็ไปขอมาแล้วก็มาทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่า รู้สึกว่าดีขึ้นร่างกายดีขึ้นพ่อบ้านก็บอกว่าแบบอยู่ดีขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะเราก็อยากจะคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าวิธีการทำ YouTube ทำไงก็เราก็ทำ YouTube นะคะแล้วก็เพราะว่ามีคุยกับพ่อบ้านว่าอยากจะเอาอันเนี้ยเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆอยู่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พวกเพื่อนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาทำให้เขาหาไอ้น้ำคลอโรฟิลเนี่ยมาทำ ก็ลองทำแต่มันก็มันไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะลง YouTube เพราะตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องจริงอะบีเป็นคนที่โง่ไอทีนะคะอะไรเงี้ยที่พี่นิดหน่อยบอกว่าบีที่ดูเหมือนแบบว่าเก่งไอทีอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ใช่เลยแบบบีแบบว่า ระดับล้าหลังเรื่องเต่าล้านปีเกี่ยวกับไอทีเพราะว่าสมองมันไม่ค่อยรับเกี่ยวกับเรื่องของไอทีเท่าไหร่ นี้พอผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาพอเจอท่านอาจารย์หมอเขียวเมตตามาเปิดค่ายอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าโหพอเราฟังธรรมะอย่างเงี้ยนี่มันใช่เลยเพราะว่าที่ผ่านมาคือมีสับสนนะคะสับสนเรื่องของ คำสอนของพระพุทธเจ้าอะค่ะ แล้วก็เคยจำได้ว่าก่อนที่จะไปเมืองนอกค่ะมีเคยไปไหว้พระแล้วก็ไปบอกกับท่าน ว่า อยากจะหาคำสอนที่แท้จริงของพระพุทธองค์จังเลยเพราะว่าตอนนี้หนูสับสนมากเลย พี่น้อง หลวงพ่อท่านนั้นก็บอกอย่างนั้นหลวงพี่ท่านนี้ก็บอกอย่างนี้คือหนูสับสนนะก็บอกกับพระเจ้านะว่าหนูสับสนเลย บอกว่าหนูอยากเจอธรรมะที่แท้จริงของท่านจังเลยอะไรเงี้ย ไม่ว่าอะไรก็คือก็เดินทางไปเมืองนอกไปใช้ชีวิตบ้าๆบอๆ ท่านอาจารย์หมอเขียวนี่แหละท่านอะมาพูดในค่ายอะค่ะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันใช่เลยอะแบบมันไม่ต้องอะไรมากมายเลยอะมันแค่ย้อนดูตัวเราเองย้อนดูตัวเราเองเลยว่ามันคืออะไรไม่ต้องแบบโอ้โหธรรมะจ๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันง่ายๆมันฝึกเราได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราลดละเลิกอัตตาไม่เอาเริ่มจากอาหารนะคะอาหารนี่เลยอะอาหารถ้าสมมติว่าเรา ถ้าเราแบบสู้กับมันไม่ได้เงี้ยไม่ต้องไปทำอะไรละชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนี้เท่านั้นเองอะแล้วบีก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราตัดกิเลสตรงอาหารได้เนี่ยคือเรายิ่งการกินเนื้อสัตว์อะค่ะการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันชีวิตต่อชีวิตอะไรเงี้ยพอออกมาจาก พอออกมาจากค่ายก็ไม่เอาเลยก็บอกกับพี่พีเคเลยค่ะว่าวันนั้นวันสุดท้ายที่ออกจากค่ายก็บอกกับพี่พีเคบอกว่าพี่พีเคก่อนขึ้นรถก็บอกว่า บีจะเลิกกินเนื้อสัตว์แล้วนะพี่พีเคก็อนุโมทนาแล้วพี่บอกเอาจริงเหรอบีบอกจริงพี่หนูแบบสงสารอะไรไม่อยากเอาชีวิตต่อชีวิตหนูก็เล่าให้พี่พีเคฟังความรู้สึกของหนูที่ว่า ทำไมหนูกินเนื้อสัตว์วันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานก็บอกกับที่ทำงานว่า ขอเลิกนะไม่ทำงานแล้วไม่อยากทำงานเพราะว่าตัวเองเป็นผู้จัดการร้านอาหารแต่ว่าตัวเองจะต้องมาคอยเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟไวน์อะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่จริตของเราอะค่ะเพราะว่าตัวเราเองไม่กินไม่ดื่มไม่เที่ยวไม่สูบ เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราแล้วอะไรเงี้ยเพราะแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบว่าเราหลอกตัวเองมาตลอดอะเราโดนกิเลสหลอกตลอดเลยอะค่ะว่าเฮ้ยเราทำงานเยอะๆนะเรามีเงินอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบสบายประสบความสำเร็จมีเงินส่งมาให้แม่มีเงินส่งมาให้พ่อมาเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยบีรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันใช่นะณตอนนั้นเนี้ยพอเราออกจากค่ายมาปุ๊บเนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยค่ะวิตามินทั้งหมดก็โยนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนี่เรารู้สึกว่า มันเราค่อยๆผ่านมาได้นะจากว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยบีเป็นคนที่ใจร้อนบอกตรงใจร้อนยึดดีต้องให้ได้ดั่งใจเพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบความสำเร็จมาทุกด้าน ไม่ว่าการเรียนกิจกรรมมหาวิทยาลัยคือทุกอย่างเราอยากเป็นได้เป็น อยากนู่นอยากนี่คือมันสมใจหมดทุกอย่างเลยอ่ะแล้วเราคิดว่าทางโลกเนี่ยโอ้โหมันสมัยก่อนคือโอ้โหเราแบบประสบความสำเร็จนะเลยทำให้พ่อเรารักทำให้แม่เรารักทำให้ทุกคนรอบข้างเราบอกว่าภูมิใจเราอะไรเงี้ย จริงๆอะบีรู้สึกว่าเขาต้องภูมิใจเราอะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ใช่เลยอะพอเรามาฟังอาจารย์หมอเขียวใช่ไหมคะมาปรึกมาคุยกับหมู่กลุ่มเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะมันคือกิเลสที่หลอกบีทั้งนั้นเลยอ่ะไม่ว่าเราจะโอ้โหประสบความสำเร็จแล้วยังไงอ่ะประสบความสำเร็จแล้วก็ มันคือความสำเร็จทางด้านทางธรรมอ่ะแต่มันทำให้ มันทำให้จิตใจของเรามันพองโตพองโตพองโตอย่างเงี้ยแล้วเราให้แบบให้เรากิเลสหนาหนาขึ้นหนาขึ้นอัตตามากขึ้นมากขึ้นเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเราทำให้เรากับพ่อเราอ่ะกับแม่เนี่ยโอเคค่ะแต่ว่ากับพ่อเราเนี่ยมันห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่บีไม่รู้ตัวเลยค่ะว่า เราห่างกันไปเนี่ยเพราะว่ากิเลสของบีเนี่ยมันหนาเองอ่ะคือมันไม่ได้เป็นเพราะพ่อเลยนะแต่มันเป็นเพราะกิเลสของเราเนี่ยมันสะสมสะสมนะแล้วมันหลอกมันทำให้บีโง่มาตลอดเลยอ่ะแล้วทำให้บีกับพ่อเนี่ย มันมีปัจจัยที่ว่ามันไม่คลิกกันมาตลอดเลยอะค่ะ ถามว่ามีคนเคยถามบีค่ะว่าทำไมไม่ขอชื่อทางธรรมจากท่านอาจารย์หมอเขียว เพราะไอ้ตรงเนี้ยแหละที่มันคาค้างใจบีตลอดว่าเราจะไปขอชื่อทางธรรมได้ไงในเมื่อกับบุพการีของเราอะเรายังเข้ากับท่านไม่ได้เรายังแบบ เรายังไม่คลิกกับท่านเลยอะไรเงี้ยบีรู้สึกมันละอายแก่ใจอะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วแบบก่อนวันเกิดอะค่ะก็ได้มีโอกาสได้คุยกับป้อมน้องป้อมประชาเนี่ยค่ะป้อมประชาก็บอกว่าพี่บีมันดีแล้วที่ท่านน่ะชอบเป็นคนจีนน่ะดีแล้วพี่บีโชคดีเพราะว่าท่านน่ะชอบผู้ชายใช่ไหมจริงๆท่านน่ะให้โอกาสพี่บี อยู่ห่างๆก่อนอยู่ห่างๆท่านนะ อะไรเงี้ยแล้วก็พี่บีจะได้มีเวลามาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญตนอะไรเงี้ยบีก็โอ้โหคำเนี้ยมันเฮ้ยมันใช่เลยเพราะว่าเราโดนกิเลสหรอเราคิดว่าการที่เรา เป็นคนที่ถูกใจพ่อเนี่ยคือพ่อจะต้องเรียกใช้อ่ะพ่อจะต้องเรียกใช้ตลอดพ่ออยากได้อะไรเราต้องเข้าไปรับรู้รับทราบแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหบีถือว่าบีโชคดีนะตอนเนี้ยกลายว่าเราโชคดีว่าเราเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงอ่ะ บีเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงอ่ะในของคนจีน ความเป็นว่าสืบทอดสกุลอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราอ่ะมันมีระยะช่องห่างระหว่างพ่อกับเราในเรื่องของเวลามากมากขึ้นมากขึ้นเงี้ยแล้ว เราโง่เองที่เราไม่ลองมองขุมทรัพย์ตรงนั้นนะคะว่าเป็นขุมทรัพย์ที่เอื้อให้บีเนี่ย เอาตรงนั้นอ่ะไปบำเพ็ญตนไปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมให้กับหมู่กลุ่มให้กับตนเองอะไรเงี้ยค่ะบีก็เลยบอกโอ้โหใช่เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยหลังจากนั้นมาเราก็เริ่ม แบบกิเลสตรงนี้มันค่อยๆจางออกไปจางออกไปจางออกไปค่ะว่ารุ่งขึ้นที่คุยกับป้อมเนี่ยเรารู้สึกสบายใจแล้วก็เลยบอกป้อมว่าป้อมแบบอยากจะขอชื่อทางธรรมจากท่านอาจารย์จังเลยอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเราพร้อมค่ะแล้วหลังจากนั้นพอท่านอาจารย์บอกว่า จะประกาศที่ว่าจะพิจารณาเรื่องของให้นามสกุลเมตตาให้เรื่องนามสกุลอย่างเงี้ยบีก็ถามใจตัวเองก่อนว่า เราอยากได้เพราะอะไร ถ้าเราอยากได้เพราะว่าเราความอยากมันดูโก้เก๋เท่อย่างเงี้ยไม่เอานะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยากได้เพราะว่าเราเอามาเตือนสติเราอะค่ะ มันใช่เลยนะบีก็เลยขอ อาจารย์นะคะขอชื่อใช้นามสกุลท่านอาจารย์กล้าจนทุกวันนี้ค่ะก็รู้สึกว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องใช้คำนี้ตลอดเลยค่ะว่ากล้าจนนะที่ต้องกล้าจนนะ อย่างเศรษฐกิจของตอนนี้ของบีรู้สึกว่าบีรู้สึกสบายใจมากเพราะว่าเราใช้ธรรมะค่ะใช้ธรรมะมาจัดสรรในเรื่องของเศรษฐกิจเรามีอาชีพที่เราจะต้องดูแลต่อจากพ่อซึ่งสมัยก่อนเราปฏิเสธแต่ตอนนี้เราคลังระวังใจค่ะเราทำไปตามหน้าที่ที่ท่านมอบหมายให้โดยเราจะต้องถามตัวเราก่อนว่าเรา เราฟุ้งซ่านหรือเปล่าเราอยากมีเราอยากได้หรือเปล่าบอกไม่ใช่แต่ในขณะเดียวกันบีมาทำสัมมาอาชีพไม่ว่าจะเป็นยาสระผมนะคะน้ำมันสับเสที่ทำร่วมกับพี่พลน้ำยาล้างจานทำบ้างแจกบ้างแถมบ้างหรืออะไรก็ตามอ่ะคือไม่ให้รวยค่ะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องรวยค่ะเอาแบบสบายใจเอาแบบจนจนจนคนจนที่เป็นคนจนมหัศจรรย์นะคะแล้วทางด้านใจนะรู้สึกว่าใจดี ร้อนจากใจร้อนมากๆเนี่ยตอนนี้ร้อนลงน้อยน้อยลงมากเลยค่ะแล้วก็แต่ทำอะไรเนี่ยคือจะนึกถึง ธรรมะของท่านอาจารย์นึกถึงหมู่กลุ่มค่ะสมัยก่อนอ่ะ บีมีอะไรบีถาม Google แต่สมัยเนี้ยบีมีอะไรบีถามกลุ่มค่ะก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ใจบีมันโดนยกระดับขึ้นมาได้คือจากความที่ใจร้อนก็กลายว่าใจเบาเบาลงไม่ได้ดั่งใจเนี่ยก็คือรู้สึกยินดีกับในสิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจยึดดีเนี่ยก็กลัวมากเลยค่ะไม่อยากจะยึดดีอะไรเลยพยายามจะเตือนสติตัวเองแม้ว่าบางครั้งมันจะมีพังคำพลาดไปบ้างก็พยายามที่จะไม่ให้มันทำพลาดไป มันนานนะคะไม่ให้กิเลสโดนกิเลสหลอกนานอะไรเงี้ยบางทีก็โดนหลอกนะคะก็ให้หมู่กลุ่มเนี่ยเคาะเคาะกระทืบกระทืบกระทืบกิเลสหนูอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะคะก็หนูก็จะขอตั้ง อธิศีลเหมือนเดิมค่ะว่าจะขอปฏิบัติตนค่ะ พึ่งตนและช่วยเหลือคนที่ศรัทธาแล้วก็พยายามจะเพียรเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรมไร้สารพิษให้ได้มากที่สุดนะคะเท่าที่ตนเองจะทำได้นะในเวลาทุกวินาทีทุกขณะค่ะแล้วก็จะขอ ติดตามท่านอาจารย์หมอเขียวตลอดไปนะคะอยาก จะพยายามเร่งค่ะรู้ว่าท่านอาจารย์ต้องเป็นนิพพานแต่ว่าจะพยายามเร่งค่ะจะพยายามติดตามหมู่กลุ่มตลอดเวลาค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมค่ะบีสลิตาบัวแก้วนะคะ พี่น้องในห้องประชุม เรามาลงมติกันนะคะพี่น้องท่านใดคัดค้านการจบการศึกษาระดับอริยปัญญาตรีของคุณบีนะคะบีสลิตาบัวแก้วยกมือได้เลยค่ะ ไม่มีพี่น้องท่านใดคัดค้านนะคะ ยินดีด้วยค่ะจบการศึกษาระดับอริยปัญญาตรีค่ะบี ค่ะ มีโอกาสก็มาภูผาฟ้าน้ำนะคะ
ค่ะเลขอัตตาอธิศีลตลอดเลยค่ะพี่นิดหน่อยแต่ว่าบางทีเห็นท่านอาจารย์พูดอะไรอย่างนี้เห็นพี่น้องนะคะน้ำตาไหลค่ะพี่น้ำตาไหลเหมือนกับว่าบอกกับตัวเองว่าทำไมเราจะต้องตั้งอธิศีลมากขึ้นนะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะรู้สึก โหแบบทำไมเราไม่อยากทำไมเราไม่ได้ไปสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มาบอกตัวเองค่ะว่าถ้าเองอยากไปก็ตั้งอธิศีลดูแลใจตัวเองให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันใดวันหนึ่งฟ้าเปิดได้ไปแน่ค่ะได้ไปกราบท่านอาจารย์แล้วก็ไปร่วมหมู่กลุ่มที่นั่นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะภูผาฟ้าน้ำรอรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่รอบนี้ไม่มีโอกาสมานะคะแต่ก็รอบต่อไปเรายังจะมีอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้พี่น้องทางบ้านยังมีอีกไหมคะ ถ้าพี่น้องทางบ้าน
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะคุณรู้นิดหน่อยค่ะไม่มีใครยกมือแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ มาที่ภูผาฟ้าน้ำเรานะคะเราจะมาเริ่มหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตร6 เดือนสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางภูผาฟ้าน้ำในวันนี้นะคะ มีสิทธิพิเศษนะคะว่าพี่น้องที่อยู่บนภูผาฟ้าน้ำ ที่เราจะสอบจบกัน ในครั้งนี้อาจจะคีย์ข้อมูลใน Google Form ยังไม่ทันนะคะเราจะอนุมัติให้พี่น้องจบ การศึกษาไปพร้อมๆกันกับเพื่อนได้สำหรับ Google Form พี่น้องก็ คีย์ข้อมูลตามมานะคะคีย์ข้อมูลตามมาเพราะว่าในวันนี้เราจะได้รับ ประกาศนียบัตรกลับไปพร้อมๆกันกับพี่น้องที่อยู่บนภูผาถ้าพวกเราได้ขึ้นมาสอบปากเปล่าในวันนี้สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้สอบทางซูมนะคะอีกกลุ่มหนึ่งคือพี่น้องเราสอบผ่านซูมมาแล้วค่ะแล้วก็จะเป็นวันรับปริญญา เราเรียกว่าประกาศนียบัตรนะคะหลักสูตร6 เดือนนี้เป็นประกาศนียบัตรพี่น้องบางท่านที่สอบจบแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นมาในรอบนี้ จะให้ฝากเพื่อนไปก็ได้นะคะเพื่อนจะ ฝากข้อมูลไปฝากเป็น ประกาศนียบัตรรับแทนกันได้ด้วยนะคะแต่ก็ต้องมีหลักฐาน การรับเพื่อที่จะได้ส่งถึงมือเพื่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีกี่ท่านคะที่จะสอบ ค่ะ เริ่มเลยค่ะเริ่มจากชุดสีเหลืองนะคะชุดสีเหลืองเชิญอาเอกค่ะ ทีมสีเหลืองนะคะอาเอกป้าติ๋มค่ะพี่ติ๋ม อ๋อมีลำดับไหมคะมีลำดับเอางั้นเอาตามลำดับที่พี่น้องรันไว้ตั้งแต่ต้นเลยค่ะเชิญค่ะ
พุทโธค่ะท่านแรก พุทโธท่านแรกค่ะอาณรงค์ศรีเมืองค่ะเมื่อสักครู่เห็นอยู่ข้างๆเวทีนะคะเดี๋ยวเชิญเรียนเชิญสอบหลักสูตร6 เดือนนะคะ
ยังไม่ว่าง